เฮ้ย หยุด อย่าอ้วกนะเว้ย พอมแพง
ไม่อ้วกหรอก
เฮ้ย
มึงทำอะไรเนี่ย
Happy birthday to
มึงไม่ต้องเลย ที่หลังถ้ามึงทำแบบนี้อีกกูสั่งเก็บพวกมึงแน่คอยดู
ฮะ สั่งเก็บเลยเหรอ
รู้ดิ พวกมึงแม่ง
นี่มันรู้เหรอเนี่ยว่าเรากำลังคิดอะไร เงียบไปเฉยเลย
มึงเป็นไรอ่ะ
มึงยังจะไปถามอีกเปิดประตูชนหัวกูเนี่ย
บอกว่าเอ้ย
ไม่ต้องเลย
เอออยู่นิ่งๆเดี๋ยวกูดูให้
แล้วมึงอย่าอ้วกใส่กูไปอย่ามาอ้วกตรงนี้ไปอ้วกในห้องน้ำ